สวัสดีครับผมเป่าผมพันอ่างอีสานเขียวครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เข่าเทียมครับสามก้อนเสามาดักหนูครับไส่บ่วงดักหนูเนาะ
อีกก้อนตอนนึงไม่เห็น
นี่จานนั้น
ครับ
จานพี่ครับ หัวหน้าเผาว่าท่านว่างพี่น้องไปแก้เขาอยู่ <laughs> ไปแก้สองทุ่มนี่กำลังพัน
บางงานไปจากลิกะนุย
อีกก้อน
ไปจากลิกะนุย
เก็บกินหมึกเล็บแมวครับผม
กูลงคลิปในจิตเขาได้แอบ
<laughs>
ว่าสั่นมาคนว่า
เรียบดีแล้วพี่น้อง
ยังไงบอกบอกแย่งกันเนาะ
อืมเดี๋ยวจิ้มหมึกเล็บแมวกันค่อยเบิ้งบ่วงเอา
จำเจ้าแล้วบอก
ร้านนี้ครับต้นน่ะ
บอกในโทรศัพท์เขาตัดว่าเป็น
ก็นี่หวานเนาะ
อ่ะจานนั้น เดี๋ยวมาจากบ่วง
มีสิบกว่านี่ละ
มาหลายคนมันมีหม่องห่างมาเนาะ <laughs> เอากินเล็บแมวห้องสองกัน
อืม
มันจะได้มี
กับแก้มกับแก้ม
มันได้จะมีแห้งยางหากล้วยหนู
กับแก้ม เออตอนนี้หวานว่ะ
เอาไปน้อง น้ำมันนี่แหละจากมันอยู่ใส่บ่รู้แหละหนู
มุหุดยังบาดเลย
ยางซุ่มหาเอาครับ บ่วงจานบิ๊ก เบอร์สิบสองเนี่ย
สิบสองสิบสาม
สิบสองมีใส่กระเลียงคูว่าแล้วมีสองสินแววน่ะ
สอง ยามันขาด
ของผมเบอร์สิบสามครับ ขาดทุกมื้อ <laughs> ขาดมือละสอง มือเช้าขาดสองเสียหลังหนึ่ง ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเขาสิมานวะ <coughs> หมายไหมครับนี่บ่ทันมากเดียว เจ้าปีกายมันก็มีพอมีหนูอยู่หรอกเจ้าปีนี้ก็บ่รู้กัน ไปครับสำรวจพื้นที่ น้ำก็หลายหลายมีอยู่สุไหไหม
อันเตียนหมองโต้จอก
ขนาดว่าหน้าโคกเด้นี่มั้ย
มีมันมีน้ำบ่อยากไปวะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำหมองได้คัดแท้หกหก
เหมือนแล้วตัวขึ้นไปปุ่นแล้วแม่นเป็น
จวด เอาอย่างมากกับมาพอเลยพี่น้องอันนี้วัดแผลครับบ่ได้ทายว่าของผมไปแล้วสองหลังเดี๋ยวบ่ทันหมู่ เออผมหลังหนึ่งอ่ะ นี่หลังหนึ่งครับพี่น้องทางเหลี่ยมๆเลย ขนาดบ่วงเขาก็ขวดสปอนเซอร์ครับพี่น้อง เขาก็ อันนี้คือว่าใหญ่สุด เขาก็ หลุดลงแน่ก็มี ทางมานี่
หลุดหัวปอดหน่อย
ทางหลอดไปนี่ไปนี่ครับเดี๋ยวผมฝ่าใส่กันเดี๋ยวหมองนี้วัดแผลครับเบิ้งมันจะถือของไฟมือแรงมาลุ้นกัน
ถามถามว่าพี่นะใครทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวจะไปเบิ้งคู่นั่นน้ำครับ
สองคนน่ะ
ตามตามแล้วพี่นะ
หมายที่สองครับ หูน้อยๆดอกพี่น้องน่าจะแม่นหนูคว้าครับ หนูหางดอกนะ แต่มันคือแปลนทั้งที่แต่มันแปลนมันบ่คือห้อยหนู <laughs> เดี๋ยวก็มีร่องรอยแหลนอยู่เด้ห้อยหนูนี่แม่ แต่ทางมันหน่อยครับ หูหนึ่งแต่หูบ่ใหม่ปานใด นี่แม่ทางแม่ ทางเก็บแคบ ไปเดี๋ยวจัด จักดอก เขาก็บ่เน้นบ่วงดีดครับเขาเน้นบ่วงหลักมันใส่ง่าย เขาสิใส่ใหญ่แน่หน่อยแน่เอาปากหูเลยมันสิถือบ่วะ เอาเพื่อมัน ลงมือครับผม ทางนี้เอาก็จะ โหลดบ่วงลงอีกนิดนึงครับ หน่อยกว่าบางหัน อันนี้ขนาดป๋องกาแฟครับ ตวด
มันใหญ่ไปแต่มีหัวสัตว์เนี่ย
ย่างมาแล้วพี่น้อง ไกลเตือบ ย่างจนสิเมื่อยแล้วล่ะ <laughs> หนูพอแต่ลงมาเห็นปั๊บบัดเข้ามาในในบ่มีไหม ตั้งแต่ก็เป็นแต่มีหนูอยู่เด้ อัน มันมีแต่ห้อยน้ำไอ้นี่แม่พี่น้องน้ำขี้ตมแม่ห้อยหลายอยู่ แต่ว่า มันบ่มีขวยบ่มีทาง อันนี้เพิ่นเกี่ยวเขาว่างสองสามมือครับนี่หน้าทงนี่ น่าจะง่ายมองก็ได้มีแต่ห้อยครับ ห้อยหนู ห้อยเต็มอยู่ แต่นั้นก็กำลังดมกินอยู่พอไป อยู่วะ
จากว่า
อยู่ครับ
ต้องมีบ่มีฟอง
เอาเอาตัวนี้ว่าเสียไป <laughs>
เออ
ก็บ่งไว้เดี๋ยวนี้
นี่ดิ
ว่านี่หน่อยวะซองหน่อย
อืมอืม หนูหน่อยเลยวะเนาะ
บ่ อันห้อยมันมีห้อยใหญ่อยู่ จะเป็นจะห้อยจวนหรือจะห้อยหนูนั่นแหละ แต่ซองเนี่ยซองนี่หน่อยวะ
กลุ่มแม่งอยู่ไหนก็ผม
อ่าเบียร์ไปไหนมาหกสายมันเนี่ย
นี่ขวยไหมกูบ่ะ
เยอะ
ขวยขึ้นใหญ่อยู่ วัดแพอีกบ่
เยอะกับมาเถียง
นะเดี๋ยวพาวัด เดี๋ยวผมจัดหนีจักหลัง
กี่ข้านยางไกลแล้วกูเมื่อย
จัดหนีจักหลังกันพี่น้องสองหลังนี่ละเดี๋ยวหามันกัน
หิวน้ำเลยเว้ย
บุยหิวน้ำเอาอยู่บ่มีได้น้ำปู
บ่บ่ กินแล้วเหรอ
เออมีแต่ปลาบักหญ้าอีกน้อยยางบ่ได้ดอกเถอะ เดี๋ยวคือยางเมืองแถวนี่พี่น้อง
ว่าติดทั้งหมด
หกนี่ละ ไปเดี๋ยวจังได้คอยมาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวขอเฝ้าใส่กันนี่ครับ ใส่หนูมันบ่คือใส่เบ็ดเด้ครับใส่เบ็ดเสียบไปน้ำมาแท้ <laughs> ใส่หนูแต่จะหาพ่อแต่เรามองแล้ว อ่ะมาลุ้นกันบ้างครับบางนี้มีกันทั้งนั้นเดียวได้ใส่ไป ใส่ไปทั้งนั้น
เขาว่ากาก
อ่ะเดี๋ยวผมเอานี่ละปากโคนเนี่ยจ้างหลอดไปบ่ได้หรอกว่า
ใช้ขามหลังเขาละ
ใส่หูไปทั้งไหนวะ
โอ้กูขี้ข้านย่างเหรอบิ๊กเอ้ย
หนูใหญ่มันบ่เรียนดอกมันบ่เรียนแปลนดอกหนูใหญ่ผู้ดิ
ดีนะกลัวบ่วงมาหน่อย
ใส่ได้คนละ สี่หม่องครับ ก็ใส่น้ำกันละจุ่มหัวกัน <laughs> ว่านบุญดอกฝ่ายเนาะโอ้ยยางจนเมื่อยไปน้อง ของการวิกเหลือหลายเขา เฝ้าหลายเบิ่งเฝ้าย่านห่างบ่ทันเขาบ่วงมุนเบิด <laughs> เฮ็ดบ่วงว่าอย่างงามมา เฝ้าหลายมุนเบิดของผมเหลือซ้ำนี่แหละ ให้จานนั้นยืมไปนำ
เสียผู้ใดเสียไรก็มั่วผู้เดียวหูรู้เลยเสียไรก็มั่วเลย
นี่จุ่มครับว่ามันศอกละศอกละหลังละไป
มองอื่นมองอื่นพยอมเส้นได้มองอื่นน่ะเส้นแดน้อยแดน้อยดิหอดมองนี่ถ้ามันเลย
คัน หนูตัวใดรอดไปได้ถือว่า เอื้น เทพเทพพระเจ้าหนูเลยแหละคันมันหลอดบ่วงเข้าไปได้มู่เนี่ย
สองต่อสองก็ใส่หนูมือเนี่ย
ว่าขวยหนึงนี่บ่ต่ำกว่าสี่สิบหลัง
วันนี้หลายเที่ย
เนี่ยพี่น้อง อันนี้หมองภูมิเขียวๆนั่นแหละ อันขาวๆมันหมายงัวเด้อแต่หมูขาวๆหน่อยๆโฟมเอา อาญาเลยมันขาวอากลาก
เรื่องว่าตะกูเป็นใจนะสองหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวไปกาบางหลายกัน
เอาเสียสอดโอ้ยเลี้ยง
นี่นี่หมองนึง แล้วก็หมองนี้เขาใส่หมองแรกครับนี่
อืม
นี่ยางลงไปที่แรกเขายางไปนี่ อันนี้มาห่างขากลับ อีกสองหมองอยู่พูนเดี๋ยวไปเห็นดอกอยู่ไกลอยู่ เอาเดี๋ยวไปหาอีกจักสองหมองสามหมองเพราะบ่วงเบิด หายากมันเมื่อยครับมันมีแต่น้ำนอนเมียโอ้ย ขนาดหน้าโคกน้ำเต็มไปเอาจวด หาอีกนี่คำ อ่ะยามหนูครับ ตอนนี้หกโมง ยังบ่ทันถึงทุ่มมึงครับ <laughs> มากินบักเล็บแมวต้นเก่าแล้ว <laughs> กับแก้มย่างสูง อันตรายพร้อม
ปวดก็ไม่ทำนะ
เก็บบ่ดี มีมือบาด บางเลี้ยงหน่วยสุกหลายดอก จัน
ทำมาเตียไปใส่ดิ
จันอันกินดูบ่ <laughs> เบิด หน่วยสุกอยู่บ่มีแล้วไปนี่ห้องอยู่นี่ครับ จานนั้นใส่ฟังใส่ฟังใส่
เนี่ยไปติงดูดูเพราะเป็นลงไปเนี่ย
อย่ามันดิ้นได้เว้นหลาย บ่มีรุ่นบ่ มันจะเบิด
อืมสมมติว่าน้ำมันเนาะสมุนคือ
โอ้ยพาดมาไต่เขียนหน้าผมเนี่ย นี่บ่ให้นี่
นี่ว่าดำไปเลยน้ำ
บ่มีดิ
น้ำใส
เงียบปันเป้าสาก <laughs> มันบ่ทันต่ำอยู่
จะดูทิ้งเหมือนกันนี่หมูนี่
โอ้บ่ทันต่ำบ่วง
แต่แมวแท้ล่ะ
บ่วงดีๆอยู่ บ่ถือมองนี่ ปาดขี้เดียนไหม <laughs> ตัวใหญ่ว่ะ ขี้เดียน เห็นบ่พี่น้อง ตัวเหลี่ยมๆมึงทาง หนูบ่ทันออกดอกตะเวนโพด
เก็บบ่วงไปเลย
ฮะ
บ่วงผมบ่วง
บ่วงเหี้ย
บ่วงอยู่ของนั่นแหละ
เงียบปิดหม่องแรกแห้งมัน บ่ทันออก ไปผ่านหม่องแรก หานี่ <laughs> มองกัน บุญดอกไฟเนี่ย อันนี้ครับ <laughs> ย่างกัน <laughs> หมายที่สอง
เฮ้ยถึงแล้ววิ่งของไผเนี่ย
เฮ้ย
ของกูเนี่ยเนี่ย
ของเขียว
ของกู
หยุด
ของกู
โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว ปลดปล่อยไฟบ่ละเอา
เดี๋ยวกูเบิ่งบ่วงของ
นี่เบิ้งบ่วงดีๆนะครับ
เป็นละบ่วงอ่ะ นี่ของกูอีหลีอ่ะ
เดี๋ยวของเจ้าของเจ้า
เฮ้ยโอ้ยบ่วงตาบอด ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเขาเบิ้งโดนบ่ได้ห้อง อันนี้ยังไงเดี๋ยว จานบิ๊กยาวๆนี่ โอ้ย
คนดวงอีสานเขียวเขียดเลย
หยังวะ เนาะตัวใหญ่เยอะเนาะ
เฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
บ่วงจานอันก็หมาเลยวะ
แหล่แม่งดิวะโอ้เดี๋ยวได้มองตัดนั่นเป็นตัว
เบิดรุ่นละบีเขาอ่ะ <laughs> อ่ะหนึ่งแต้มครับนั่น เบิ่งโดนมาได้พิษกับบุญ
ตาก็ดีอย่างเงี้ยมาเห็นเลย
เอาบุญดอกฝ่ายไปลองเบิ่ง
คุณดอก
โอ้ยหากินง่ายโพดมันแปลนโพดอ้าวเนี่ย
อ๋อใจหาเห็น กระแสมันเรียนใส่ขวกเลยนะ
นี่นี่ลังหนึ่ง
ว่าใส่ปะใส่มาใส่น้อยนะ
นี่ลังหนึ่งเนี่ยมันไ่ได้ไหม
อ่าเบิ่งก็เจ็บภาคเจ็บเนี่ย
มีแต่บ่วงเลยมั้งเอามึง แต่นั้นหมันแล้วเว้ยตัวหนึ่ง นี่นะขามไปทางนั้นครับ
สาน้ำหางเขาแก่น
จึ๊บ จากนั้นก็มันเลยวะ โอ้
กระเป๋าสาก
ทั้งนี้ฮอดบ่ต่ำบัด หนูมันก็จะบ่หลายตัวดอก
เดี๋ยวไปดักที่ องดงเจงเด้ง
มันถือตัวเดียวนี่แหละ คิดว่านะ บ่ซูนบ่ต่ำ
เย็น
นี่ก็ดีๆอยู่ มันบ่มาทางนี้ก่อน
ตลอดทางคุณ
<laughs> เอาเดี๋ยว เอาผมฟังนี่ยามมาท่านเบิด กลับมาฟังนี่กัน แต่ไปสามสี่หมองครับ เงียบปัดเป่าสาก โอ้ย เอ้าหนูยังมากัดบ่วงว่ะ กัดบ่วงอยู่นี่
นี่ดิ
นั่นดิ <laughs> เอา
แต่ว่าใส่เจ็ดนะตัว
อย่างน้อเขาจะเอามาเตะเขียดหน้าน่ะเตรียมอยู่ป่ะ จังบักสังเฮาไปฝ้าพยายามหนูเฮา
ใส่หนัง
นี่ตรงดงจริงดงตาขันยำเนี่ย
หมายที่สามครับ หมายที่สาม
กูใส่หันหลังอย่างเงี้ยเนาะ
หลายหลังอยู่เด้อล่ะ
บ่ใส่ชื่อนั่นนะ
สู่เขาบ่เนาะเฮาพี่น้องเอ้ย
ของของมันเขามันแรง
คุงยุงคุงยุงตัวยัง ได้ล่ะ
อ่ะ
โอ้ บ่ต่ำ หมู่นี่เพิ่นเพิ่นขังงัวไว้เลี้ยง บ่ต่ำ บ่ต่ำ เดี๋ยว บ่ทันออก
อย่างเงี้ย
ตะเวนบดบ่วะ ทาง ทางงามอยู่ ว่าหนูว่าท่านออกบ่เลย
จะกำลังหันมาเนี่ย
เด้เบกจุ่มไว้ยี่สิบหลังนั่นน่ะ
พวกหลัง
มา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 
ไปอีกบังหลายหมองครับไปเรื่อยๆเลาะๆแถวนี้แหละ
เป็นร้อยพี่น้อง
โอ้หิวโชว์เถอะเนาะได้ตัวเดียวหนึ่ง
เอาดูไฟใส่นะวะขี้เกียจวะ
<laughs> ไปต่อไปครับ ถึงจานบิ๊กอยู่ฝั่งนี้
มึงใส่ไปบิ๊กตัวเนี่ย
ปึ๊บของผมอยู่ฝั่งนี้ จักใส่ไปใส่นะดอกพี่น้องมันบังละน้อยอ้อยๆเนี่ย จักสิจำหมองได้เบิดบ่บ่ ตัวนี้เปียง มันขี้ไล่ก็ได้ บ่วงยังกลม ของหยองคือเก่าอยู่ ตะเวียนพูด นี่มันถึก ทางนี้บ่ทันถือครับ หนูบ่ทันแล่น ฮะ บ่ใส่สามสี่หลัง ไปฟ้อนเบิดเนาะ โอ้ นี่นี่ได้บ่ถือดิ สามหลังบ่คุงยงคุงยงเลยบ่ อันนี้อยู่ปากหูพี่น้อง บ่วงงามๆคือเก่าอยู่ หลังนี้ก็บ่ทันมา ได้ล่ะ หลังนี้ก็ยังบ่มาครับนี่ ไป อีก จักหม่องวะสองหม่อง สามหม่องครับ หมายนี้ จานบิ๊กกับจานดันจุ่มใส่กันครับ ผมไม่ได้ใส่บ้องนี่ผมใส่อีกหม่องหนึ่ง ถ้ามันต่ำมันไม่รุ่นเด้หนูอ่ะ
บอกแล้วจริงด้วย
หนูซิ่ง
จังหวะโอ้โห
โอ้ <laughs> จุ่มใส่กันหลายโฟมอดบ่ได้ใส่
บอกว่าผมเลย
มันบ่ถือเลย เกิดข้อรถว่ะ เมื่อที่สามสิบอยู่ไว้หม่อง
หน่อยนะ
<laughs> หม่องนี้นะไปแจกครับนี่ บ่ถือ ท่านนั้นบ่ได้ข้ามไปดิ
มันยังเจอจุด
โอ้
มันท่านไหนบอกว่ามันออกรอบดึกเดือนเจ็ดวัน
ยที่ไรพี่น้อง ทางยางเปลี่ยนเนาะ พูดน่ะ <laughs> จังบักสัง จุ่มหลายบ่ถือซ้ำใส่ใส่อีก ฮะ เดี๋ยวไปนั่นแต่บ่วงบ่เห็นหนูหั่นเถอะ <laughs> เอาเป็นแป้นนี่มันก็มาอยู่ติเดี๋ยวนี้ เอามื้อนี้เขาบ่ได้เน้นหนูพี่น้องเขาเน้นบรรยากาศ มื้ออื่นเนาะอาจจะไปหานอนทงครับ นอนทุ่งดักหนู ก็แถวๆหมองเขาใส่เบ็ดนั่นแหละ โอ้ มันก็คักโคตรอ้าว มันบ่กล้าออกหัว ใส่ใส่รัดหัวมันแล้วมันบ่กล้าออกมาเลยอันนี้โฟมผู้ใดเนี่ยติด
ออกมามึงโดนนั่นแหละ
ขวมลงสิ พูดของผมอยู่ทางป่าใหม่ครับบ่หลายดอกมอง ละหาหกหลัง ไปเฮาไปยาม ใส่ไหนก็ประมาณเนี่ย ยามอีกบ่รอบสอง บ่ทันออก จานบิ๊กเผาขนครับ จานวิ่งเล่นปากหูนะพูดอ่ะโอ้โหพี่น้อง
กูไม่ใช่เหรอ
ออกมาเธอจะไปไหนนี่
โอ้พวกกินเขาที่เขาออกมาทางแมงเดี๋ยว
ไปเอาเขียวใช่
ฮะ โว้ยหม่องละน้อยมันบ่คือดอกใส่ไปซื้อ ขี่รถไปถ่ายอยู่พุ่นก็ได้ข้างทาง ไปครับพยายามผมมัน หมายสุดท้ายครับหม่องนี้เพิ่นก็ ใส่ไว้แล้วล่ะ มันใส่ซ้ำเพิ่นไว้ นี่เพิ่นใส่ถือลูกมันตัวหนึ่งนี่ ใส่บ่มาเบิ่งครับเห็นบ่ มันแข็งๆไงลูก บ่ทันต่ำอยู่ แม่มันจักสิยังบ่ยังเด้อ ที่มันสิรู้จักบ่วงแล้วก็บ่จัก บ่ทันต่ำจักหลังอยู่ อันนี้ก็บ่ต่ำ อันนี้ก็บ่ต่ำ ใช่ปะ เอาเบิดแล้วพี่น้อง บ่หมานมื้อนี้ คนก็ใส่หลายเลยครับหนู วันบ่ว่างหมดแล้วแต่ละมื้อ อืม ตำบึดปืออยู่ ไปเดี๋ยวไปตัวร้อนกันเฮาสิยามอีกบ่ <laughs> ต้องมันถ่ายอยู่หนทาง เอามื้อนี้ตกลงกันแล้วพี่น้อง ยามรอบเดียวครับ
หน้ารถ
เพราะว่ามันบ่คือปานใด มันบ่ค่อยมีหนูตำบ่วงเลยไหม แต่บ่รู้กันมื้อเช้าทีเดียวเพราะว่า จะได้ดอก
สิรับไหนกับครูบาเนาะ
เดี๋ยวบางแล้วบ่คือ
ที่ใหญ่ไฟแดง
มันผู้เดียว
ไม่แดงเลย
จะดานมันผู้เดียว ไปครับเจอกันมื้อเช้า
หน้ามุนเบิดเนาะ
มื้อนี้เฮา
หน้าคนกับมุน
มาแซมเปิลมื้อซื่อ <laughs> สามก่อนเช้า
รถพลังกับรถเนี่ย
ฮะ
ไปเจอกันมื้อเช้าครับ
รถแก้เขานี่แหล้ว
รถแก้เขาเนี่ย
รถพ่วงแก้เขาเออ
สวัสดียามมื้อเช้าครับผม หลังจากมื้อคืน หมันไปผู้เดียวตัวเดียว แถวนี้หนูบ่งามครับขวยบ่งามทางบ่สวยขวยบ่งามล่ะ งามอยู่หม่องเดียวเลยถือซ้ำมื้อคืนนี่ มันน้ำมันหลายโพด หมายแรกเขา พุ่มนี่ละ ไปย่างจะเข้ากันโอ้ยหนาวมื้อนี้หนาวสุดของปีครับบ้านผม ก็บ่แม่นว่าหนาวแฮงเด้แต่มันหนาวกว่าซุมื้อ ข้างกับไตสั่นอยู่หน่อยหนึ่งขี่รถมา สั่นหนอดกล้องหมดเลยบัด หลอดลวดน้ำซะก่อน หมายแรกแหกมัน เฮ้ยไปแล้วตัวนึงอ่ะ นกยังวะ โอ้ยอยู่ว่าล่ะหนู
งามอยู่ว่ะเนาะ เรียนเนื้อว่ะ ยุ่นหนีอยู่เลย
บ่ขยับบ่ศูนย์ เลยมันหัวหมอบอกเลย
ยุ่นหนีเนี่ย
บ่ต่ำครับพี่น้องไป แม่ตัวเดียวกันถือมือขึ้นนี่ดิ อยู่บ่ไกลกันไหม
ที่เดียวมาไกลแต่ห้าง
กันเทียน เอาหมายแรกผ่านไปบ่หมานครับ
เอาได้ติงยังน้อยอยู่ไป
เดี๋ยวไปหลักลบอีกลงๆเองเด้
ที่สอง ป้าหยาบ่ขยับ มิดซีรีเมื่อคืนมันถือแล้วนะตัวหนึง
หนูตัวเดียวนี่เด้
เบิดตัว
หนูตัวเมียเนอะจักโฟมไปมันโฟมไปขาวออกลากกันเลย ตำมา มันปล่อยไฟมาไป
จังปะ
ลอยปล่อยแตะเสาเลย ขึ้นถืออยู่นี่เรียกโฟมหนึ่ง ถือลังนี้มาดิ่มขึ้น
ผมเดี๋ยว ผมว่ามันนะ
หอดกระบอดต่ำ เบิดเหรอเสียได้บุ ถือลังนี้ดิ่มขึ้นมันบ่
อืม
ใส่บ่วง บ่วง
เงี้ย
เอาเดี๋ยวไปยามฟังนั่นกันพี่น้อง หมายที่สามครับ ยังไม่ได้เห็นหน้าหนูเลย โซนี้ เหนื่อยเอา ตำบ่
ทำจนมิด เฮ้ยเอาไปเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
วุ่นจุดกูจุด
ตัวใหญ่วะ
ตัวนี้ดิ
ตรง
โอ้ยังวะ
ไปเรียนตายทั้งหุ่น
ดินวะ เรียบร้อยเลยดิ ฮะ ดินด้วย เอาเบิ่งไก่บ่ได้หรอกพี่น้องเบิ่งไก่ๆเขา หยังวะ แห้วอยู่ผู้เดียวได้บาดเดียวบ่มีหมู่ได้บาดเดียว สู่เขาบ่ได้เฮาอ่ะ เป็นไงบ่ เอาเบิ่งสนั่นล่ะพี่น้องบ่ต้องเบิ่ง หลาย
ไหนเลย
หลายบ่ได้บ่ดี
มันยาดี
ของเขาขึ้นคือบ่ต่ำมันมีหนูหม่องละตัวนึงเนี่ยพี่น้อง คันถือบักนึงระเบิดรุ่นแล้ว
คือดอกก็ต้องยังไหม
นี่ไปใส่ดิวะ เอาเลยดิ
ของกูอยู่นี่ มันก็ปักด้านนี้มันติ เอ้า
เอาเอา
ใช่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
นี่กว่าตัวขึ้นเนี่ยเนาะ ฮะ
ซ้ำกันนะ
ตัวผู้ตัวเมียนะ อันนี้หนึ่งขาวๆเอาบ่เบิดวะ ไปอีกสองสามหม่องพี่น้อง โอ้ว่างันกล่อง บ่นั่นพี่น้อง ของจันบิ๊กได้สองตัวแล้วติดกันเลย ของผมบ่ทันมีหยังเกิดขึ้น บ่วงดีๆบ่มาทางนี้วะ หนูยังไปทางเดียวแท้ อยู่ฟังฝ่ายกันเถอะ จันบิ๊กได้สองแล้ว บ่วงเสียว่าท่านว่า
พี่นะหาเบิ่งเด็กหาเบิ่งดีมั้ง
หมุนน้ำปลาหยาน้ำมันนี่แหละบ่ออกไปพุ่นหรอกคิดว่า ฮะ แนวหมายกับบ่มีเนาะ ต้องหมายไปป้ายหยาหมายอยู่คันนู้นเวลามันถอนหนีนะหาบ่เห็น เอาหาม ไล่นก <laughs> ว่าหนูแล่นออก นี่วะ ของผมเลยอีกสามหม่องครับ ปุ่นปุ่นกันแท้ปุ่น นั่นมันถึงหนูคนหลงหม่องดอก จานบิ๊กสัตว์มาแล้วสาม ไปเดี๋ยวเขาพยายามของเขาอยู่พุ่น
แถวนี้แหละกูไม่ใช่ไกลหรอก
ยามมาแล้วสามหม่องว่ากัน หนึ่งสองสามสี่หม่องครับบ่ทันได้น้ำเขาอยู่ โอ้ย เหลืออีกสองครับอีกสองหม่องบ่คือทำเร็จเลยหม่องกันอีกสองหม่องเนี่ย แล้วอีกแท็กซี่ได้รอดเหี่ยวบ่ครับมื้อนี้ <laughs> ฮะ พูนจานบิ๊กพยายามอยู่ไกล เดี๋ยวเขากลับไปหม่องเขาจอดรถ หน้าไม่แจ็คปัน ไปครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ สองไม้สุดท้ายของผมครับ บ่ได้หวังผลทำหน้าแถวนี้มันบ่งามครับ ว่าใส่ถิงซื่อๆ บ่ต่ำ หนูบ่มีสว่างมันแล่นแต่น้ำขี้ตุ่ม นี่ก็บ่ต่ำ เดี๋ยวละ เดี๋ยวไปใส่หลังโอ้ยทางในบ่ถือ มันมีแต่ห้อยแหลนน้ำไอ้ห้อยรถเกี่ยวนี่ไหม มันหนูต่ำเลยว่ะ เป็นภารกิจครับกับสองนี่ แห้วอยู่ผู้เดียว เออเบิ่งหนูจานวิกนี่ให้เบิ่งหลายไปเลยเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อกกหางมันก็พอละนี่ ใหญ่อยู่เบิ่งใส่นิ้วมือเลย สามตัวจานบิ๊ก ได้มาสามหางจานนั้นได้ตัวนึงมือขึ้นคือว่า เอาก็จังไดก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับเดี๋ยวมื้อแลงเขาว่าจะไปหานอนทุ่ง เอาแท้ครับนอนทุ่งดักหนูกินตำบักหุ่ง <laughs> กินขวหนูกินขวหนูบ่รับปาก <laughs>
ไปหาหนูกินตำหุ่ง
จักสิหนูหลายบ่คือเก่าบ่พี่น้องสิไปพุ่นละทางเข้าไปใส่เบ็ดนั่นแหละครับ หม่องใดมันหกๆเข้าก็สิย่างซุ่มมั่วหาไป เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่มารับชมโชคดีมีชัยทุกท่านครับลาไปแล้วสวัสดีครับ
คือบ่วงยวน น้ำมัน ไม่ปีบัด
พอไปยี่สิบปี แต่มันดีอยู่เนี่ยเขาใส่เนี่ยมาขายเลยแล้วเป็นหนูสองตัวได้หนูตัวเดียวไหม
บ้านบ้านมันมีตุนมันมีแต่หนูสองตัว
อันนี้มันไม่ปีหนูตัวเดียวเลย
กับตายอย่างเราซื้อมาวันมีแต่เบอร์สิบเอ็ด
เหนียวนี่ดี
ไปเดี๋ยวเราไปหาเตรียมแต่งบ่วงซาดแบตให้มันเต็ม กระบาดออดหลอด
ผมมุ่งไปเรื่อยเขียว
พี่ละครับ
นอนในหมู่